นะครับจากการคำนวณนะครับของบริษัทสยามยานยนต์เนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับต้องผลิตรถจักรยานยนต์นะฮะให้มีต้นทุนไม่เกิน ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับนะ โดยนะครับคุณภาพของรถจักรยานยนต์ที่ผลิตได้เนี่ยนอกจากต้นทุนเนี่ยจะต้องเป็นไปตามเป้าหมายแล้วสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจหรือบริษัทจะละเลยไม่ได้เลยก็คือเรื่องของคุณภาพและสมรรถภาพของรถจักรยานยนต์ที่ผลิตนะว่าจะต้องมีคุณภาพและสมรรถภาพของการใช้งานเนี่ยนะครับเทียบเท่าหรือดีกว่าคู่แข่งนะครับถ้าต้นทุนต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดแต่คุณภาพไม่ได้สมรรถนะของรถไม่ได้ ให้หนูราคาเท่ากับคู่แข่ง ลูกค้าก็ไม่ซื้อนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเคยเห็นนะครับว่า บางสินค้าบางอย่างที่เราซื้อมาใช้เนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอุปโภคหรือบริโภคเนี่ย ราคาเท่ากันแต่ในความรู้สึกหนูคุณภาพมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับคนซึ่งลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนที่ใช้เนี่ยมันมันบอกมันนะมันบอกได้เลยนะครับว่าเฮ้ยราคาเท่ากันหรือใกล้เคียงกันแต่ว่าคุณภาพเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะเห็นไหมถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าลูกค้าถ้าลูกค้ารู้สึกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราไปยากแล้วนะครับนะเพราะว่าลูกค้าก็จะไม่กลับมาซื้อสินค้าเราแล้วนะครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่เกิน ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็คุณภาพและก็สมรรถนะของรถจักรยานยนต์ที่ผลิตได้นะเทียบเท่าคู่แข่งหรือดีกว่า แน่นอน ตลาดเนี้ยคุณสามารถแข่งขัน ได้สบายเลยกับรถจักรยานยนต์จากญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ นะนั่นก็คือ สิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของการคำนวณต้นทุนตามเป้าหมายนะครับนะเพราะฉะนั้น หนูจะเห็นได้ว่าต้นทุนเป้าหมายเนี่ยมันมันทำไมครับมันมีความสำคัญนะนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนั้นเนี่ยสามารถช่วยให้กิจการทำไมครับ ปรับปรุงนะครับหรือปรับกระบวนการผลิตนะให้สามารถนะครับ นะ ให้สามารถผลิตรถจักรยานยนต์นะครับที่มีคุณภาพแล้วก็สมรรถนะนะที่เทียบเท่าหรือว่าดีกว่าคู่แข่งขันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราผลิตแล้วต้นทุนไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายที่วางไว้เนี่ย เราก็ต้องมาทำการปรับเลยถูกไหมเพราะอย่างน้อยเนี่ยต้นทุนเป้าหมายมันตั้งไว้เป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นโกลแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปให้ถึงดังนั้นทำยังไงทำมาให้ถึงเราก็อาจจะต้องมีการปรับกระบวนการนะครับนะกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อหรือจัดหาวัตถุดิบโดยใช้เทคนิคแบบ just in time ก็ได้นะหรือว่าเราจะต้องจ้างแรงงานที่มีทักษะหรือว่ามีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของการผลิตรถจักรยานยนต์เนี่ยเพื่อทำให้การผลิตรถจักรยานยนต์เหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพและสมรรถนะนะครับที่เทียบเท่าคู่แข่งหรือว่าดีกว่าคู่แข่งนะครับ นะครับซึ่งการปรับกระบวนการผลิตแล้วเนี่ยเราอาจจะทำให้ ต้นทุนสินค้าที่เราผลิตนั้นนะต่ำกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคู่แข่งขันนะ แค่เท่ากับคู่แข่งขันเนี่ย มันก็เป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่าเราก็สามารถที่จะกำหนดราคาขายเท่ากับคู่แข่งขันได้แต่สิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้อย่างที่อาจารย์พูดไปก่อนนั้นนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพและสมรรถภาพ ของการใช้งานของรถจักรยานยนต์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในบัญชีต้นทุนเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนในเรื่องของอะไรครับ ความสามารถในการบริหารหรือว่าการใช้ทรัพยากรนะแล้วก็สินทรัพย์ที่มีอยู่ในกิจการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นั่นเองนะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าทรัพยากรหรือว่าทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ของเรานั้นเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยเรามีข้อจำกัดก็คือ เรามีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้น เรามีน้อยเราใช้สอยอย่างประหยัดหรือว่าให้เกิดความคุ้มค่ามันก็จะทำให้ธุรกิจเรานั้นนะอยู่รอดมีความยั่งยืนนะครับทั้ง ในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ หลายธุรกิจพูดถึงกันในปัจจุบันก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะครับทำธุรกิจแล้วถ้าไม่มีความยั่งยืนเนี่ยอันตรายนะครับนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องทำธุรกิจและให้มีความยั่งยืนนะครับนะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสายป่านยาวนะครับนะก็คือสามารถที่จะทำมาหากินได้ในระยะยาวนะด้วยทรัพย์สินหรือว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดแต่เราสามารถที่จะฉลาดใช้มันนะครับ นะเขาบอกว่า ดังนั้นนะครับเราสามารถจำแนกคุณลักษณะเด่นของการบัญชีต้นทุนเป้าหมายได้ ออกเป็นทั้งหมดหกด้านด้วยกันนะครับนะ ด้านที่หนึ่งนะครับ นะการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะเป็นวิธีการจัดการต้นทุนและวางแผนกำไรอย่างเป็นระบบนะครับโดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับราคาตลาดนะถูกไหมเพราะต้นทุนเป้าหมายเราจะคำนวณจากราคาตลาดแล้วก็ย้อนกลับไปนะ กำไรที่ต้องการแล้วก็ต้นทุนของสินค้าก็คือพูดง่ายๆ กำไรที่ต้องการก็ยังคงได้เท่าเดิมนะในขณะที่ต้นทุนเป้าหมายที่ คำนวณได้จะส่งผลให้การผลิตสินค้าและกำหนดราคาเท่ากับราคาที่คู่แข่งขันเขาแข่งขันกันอยู่ในท้องตลาดได้นะครับ คุณลักษณะเด่นของการบัญชีต้นทุนเป้าหมายด้านที่สองหรือว่าข้อที่สองก็คือ การบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับให้ความสนใจกับวงจรชีวิตสินค้าคุณจำได้ใช่ไหมตั้งแต่ต้นคลิปก่อนๆอาจารย์บอกแล้วว่า ในเรื่องของต้นทุนเป้าหมายนั้นเนี่ย มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ เทคนิคอื่นที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือการบัญชีต้นทุนวงจรผลิตของผลิตภัณฑ์เพราะอะไรครับเพราะวงจรของผลิตภัณฑ์มีอยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบแล้วก็การพัฒนาสินค้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับก็สามารถที่จะ ประยุกต์ใช้กับขั้นตอนนะครับการบัญชีต้นทุนวงจรผลิตภัณฑ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนของการพัฒนาสินค้าและก็ขั้นตอนในการปรับออกแบบสินค้าเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนนั้นมันเท่ากับเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองนะครับ ด้านที่สามนะครับ ด้านที่สามก็คือการบัญชีต้นทุนหมายให้ความสนใจกับคุณภาพสินค้าตามความต้องการของลูกค้าและก็ตลาดนะคุณจำได้ใช่ไหมครับนอกจากคุณจะผลิตสินค้าให้เป็นไปตามต้นทุนเป้าหมายที่วางไว้แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณละเลยไม่ได้เลยก็คือคุณภาพแล้วก็สมรรถนะหรือประโยชน์ที่เกิดจากการใช้สินค้านั้นจะต้องเทียบเท่ากับคู่แข่งหรือไม่ก็มากกว่าคู่แข่งนะครับคุณถึงจะอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับ ด้านที่สี่นะครับการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับเป็นกระบวนการดำเนินงานข้ามสายงานนะที่ต้องบูรณาการผสมผสานแล้วก็ร่วมกันทำงานด้วยเพราะคุณอย่าลืมว่า ก่อนที่จะมาเป็นการผลิตสินค้าเพื่อขายและมีต้นทุนตามเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยมันจะต้องเกิดมาตั้งแต่การออกแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยฝ่ายออกแบบก็ต้องประสานงานกับฝ่ายผลิตด้วยนะครับว่าถ้าออกแบบแบบนี้แล้วเนี่ยกระบวนการผลิตยังสามารถทำได้ไหมจะต้องมีการปรับเครื่องจักรไหมจะต้องมีการปรับสายการผลิตไหมนะมันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้องประสานงานกันระหว่างการข้ามสายงานเพราะฉะนั้นต้นทุนเป้าหมายนั้นก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ อันที่ห้าครับการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับให้ความสนใจนะครับกับการออกแบบนะสินค้าตามความต้องการแล้วก็ความคาดหวังของลูกค้านะครับนะอย่างที่พูดมาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือมุ่งเน้นสินค้าที่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้านั่นเอง โทษนะครับนะ โดยที่ธุรกิจยังได้กำไรตามที่ต้องการเหมือนเดิมนะครับซึ่งการผลิตสินค้าให้เป็นไปตามต้นทุนเป้าหมายนั้นจะเป็นการให้ความสนใจทั้งผู้ผลิตด้วยนะเพราะผู้ผลิตก็จะต้องผลิตสินค้าให้ได้ ต้นทุนตามเป้าหมายที่วางไว้ในขณะที่ลูกค้าก็ต้องได้สินค้านะตามความต้องการนะครับทั้งคุณภาพแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนั่นเองนะครับ อันที่หกนะครับ นะการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับ นะ เป็นวิธีการบัญชีที่ช่วยสนับสนุนนะส่งเสริมและก็ผลักดันนะครับให้มีการตั้งราคาขายได้อย่างเหมาะสมมากที่สุดนะครับเพราะว่า มันเป็นการใช้ราคาตลาดที่มีอยู่ในท้องตลาดนะมาเป็นตัวตั้งนะเป็นฐานในการคิดย้อนกลับไปหาต้นทุนเป้าหมายเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะแข่งขันในตลาดนี้ได้เราก็ต้องพยายามบริหารต้นทุนให้มันเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ ให้มีต้นทุนนั้นสามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งขันได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะการใช้วิธีต้นทุนเป้าหมายนี้ก็จะเหมาะสมมากที่สุดนะครับที่จะก่อให้เกิดสินค้าที่มีประสิทธิภาพและผลิตผลนะสูงสุดนะครับภายใต้ ความต้องการของตลาดสภาพแวดล้อมนะที่มีคู่แข่งขันเยอะนะครับแล้วก็ การได้เปรียบทางการแข่งขันนะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเรารู้ต้นทุนเป้าหมายเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะ บริหารต้นทุนได้ต่ำกว่าต้นทุนเป้าหมายเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณก็จะตั้งราคาขายได้ถูกกว่าคู่แข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิดการแข่งขันแล้วก็ ผลลัพธ์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย พูดง่ายๆกำไรที่ต้องการเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับนั่นก็คือคุณลักษณะเด่นนะครับของต้นทุนเป้าหมายทั้งหมดหกด้านด้วยกันนะครับ นะ เรามาดู ประโยชน์และข้อจำกัดของต้นทุนเป้าหมายกันว่า ต้นทุนเป้าหมายนะครับหรือการบัญชีต้นทุนเป้าหมายนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรและก็มันมีข้อจำกัดในการที่จะใช้เทคนิคหรือเครื่องมือตัวนี้หรือไม่นะครับ ประโยชน์ของต้นทุนเป้าหมายนะครับนะข้อแรกครับการบัญชีต้นทุนเป้าหมายสามารถช่วยกิจการในการตระหนักนะคำนึงถึงและก็มุ่งเน้นให้ความสำคัญและก็รับผิดชอบในการปรับปรุงกระบวนการผลิตและก็การสร้างนวัตกรรมนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการ พัฒนานะครับหรือว่าปรับปรุงกระบวนการผลิตนะ ต้นทุนเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้มันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามที่จะควบคุมนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญรวมทั้งปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อจะให้ได้สินค้าที่มีต้นทุนเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะเพื่อให้เกิดอะไรครับเพื่อให้เกิดความได้เปรียบทางการแข่งขันแล้วก็เพิ่มศักยภาพนะทางการแข่งขันนะครับในตลาดให้กับธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ นะ การบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับสามารถช่วยให้กิจการนะครับในการวิเคราะห์แสวงหาและก็กำหนดแนวทางในการดำเนินงานที่ดีนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อทำให้ธุรกิจเราผลิตสินค้านะ ให้มีคุณภาพนะครับแต่ต้นทุนทำไมครับต่ำที่สุดนะ ต้นทุนต่ำแต่คุณภาพก็ต้องไม่ต่ำนะครับ <laughs> คุณต้นทุนต่ำแต่คุณภาพยัง เทียบเข้าหรือว่าสูงกว่าคู่แข่งนะครับเราถึงจะอยู่ในตลาดได้ใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับก็ จะต้องคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพแล้วก็ มาตรฐานการผลิตด้วยนะครับตามที่อาจารย์บอกเลย อันต่อมาครับ การบัญชีต้นทุนเป้าหมายนะครับสามารถช่วยให้กิจการกำหนดความเหมาะสมของต้นทุนอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นระบบนะครับเพราะว่าเราจะกำหนดต้นทุนเป้าหมายจากราคาตลาดที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยย้อนกลับไปหาต้นทุนเป้าหมายนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ต้นทุนนั้น มันมีจำนวนเท่ากับเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับเราก็ต้องคำนึงถึงการออกแบบกระบวนการผลิตใช่ไหมครับซึ่งในกระบวนการผลิตนั้นมันก็จะประกอบด้วยทั้งอุปกรณ์ในการผลิตแรงงานวัตถุดิบนะที่ต้องใช้ในการผลิตสินค้านะ พวกนี้นะครับมันจะต้องเป็น องค์ประกอบนะครับที่ เป็นองค์ประกอบที่มีคุณภาพนะแล้วก็สามารถผลิตสินค้าได้เป็นไปตามมาตรฐานที่นะครับลูกค้าต้องการนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเป้าหมายก็จะเป็นตัวที่จะกำหนดแผนแล้วก็ การพัฒนานะครับแนวปฏิบัตินะและมาตรการที่เกี่ยวกับการลดต้นทุนนั่นเองเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยต้นทุนเป้าหมายมันจะต้องเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เนี่ยเราก็ต้องมีการควบคุมมันนะครับนะโดยเฉพาะถ้ามันเรารู้ว่าณขณะนี้ต้นทุนเป้าหมายเรายังสูงกว่านะครับที่เราคาดหวังไว้เราก็ต้องมีการทำไมครับมาปรับลดกระบวนการนะครับเพื่อจะทำให้ต้นทุนนะครับ ของการผลิตนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้เพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการปรับลดต้นทุนของเรานะปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอะไรครับการพัฒนาสินค้านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถพัฒนาสินค้าให้มันมีกระบวนการผลิตที่ไม่ซับซ้อนหรือใช้วัตถุดิบที่ทำไมครับปริมาณน้อยลงแต่คุณภาพเท่าเดิมมันก็จะส่งผลทำให้ เราสามารถที่จะมีต้นทุนนะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะเช่นกันนะครับ